โอมเอ เราอ่านดูเราก็รู้ทราบดอกเรื่องในศาล เราไม่ให้นายศาลดอกนางามเออ เอย ว่านายเซ็ง ไม่พอเข่าพอออกให้รีบไปบอกกับพ่อเองเราปฏิบัติไม่ขาดสักอย่างดอกคำสั่งอยู่ในศาล ไม่ทำถอยทำโทษเราถึงว่าพ่อจะทำโทษประปีทุเรศจาพิโรธกเชนโทษมาทำทานโทษมาทำทานเรานั้นไม่ทำท่าเหมือนอย่างเขาสั่งนา ทำมาแถวสงสารอย่าจกว่าเข็นใจ ถ้าเราไป ไม่ได้สั่งจะเข้าตำราเขาว่าให้ฟังผมตัดสันก็ไม่ได้เสย ขออยู่สองวันแล้วฉันจะไป ไม่ขัดหัวใจ คงพอเลยพอได้สั่งลาเมียกับลูกเท่านั้นก็พอ แล้ว ว่ามัดเนยน้องมัดสี เดี๋ยวนี้ทรัพย์น้องมี ดอกนามาสีเอ ย เท่าไรนาง ก็เงินทองที่พี่ให้เหลือบางใหม่แม่งามกระจ่างตลอดตระกูลของเจ้ามันมีอยู่เท่าไรน้อง จะเป็นไหนก็เป็นเถิดเราก็เกิดมาเป็นไทยจงห่อไปฝังดินเอาไว้เสนือที่ไม่สีเป็นทอง ที่ไม่สีเป็นทองเป็นไทยเป็นท่าพูดกันไม่เป็นท่า เป็น เถยหอมแก่ยังได้กูจะได้อยู่จะได้กินเอาทรัพย์ของนางไปฝังดินสะเงินเก่าจะได้เกิด ไปฝังดินไว้ในที่ลับไม่มีทรัพย์มาอันใดเลยตั้งใจขุดหลุมแล้วจมลงนางอย่าเสียดาย เลย ก็ข่าวของพระองค์มองประทานให้ นับได้ก็คงหลาย ดอกนาพระเวทเอ๋ยพระพี่เอ๋ยดอกเนอสิบล้าน ถ้าจะรวมของน้องก็กายกองสำคัญถ้าจะฝังหลุมนั้นคงได้ประมาณสามสิบหลุม พวกนักเลงเล่นไพ่เขาก็ยังคนไพ่จะให้นางฝังทำไมพอหนามนคนภูมิ มนคนภูมิคำพูดของพระพี่น้องไม่มีคนเปิด คนหน้าเผยมาเผยออกบอกกันนาง จะให้ฟัง ไว้กันไหนจะต้องฟังไปทำไม แปลกแน่แต่กะน้อง เขาดักลวง เข้าใจลด หรือพี่แกล้งทดนาหัวใจลองได้ฟังว่าจี พี่มากล่าวไม่เข้าใจ เลย น้องอย่าได้ถามเบนละเนอถามเบี่ยงเดี๋ยวตะวันจะทำที่เอียง ดอกนามาสีเออ เออทำบาย ก็เงินทองของเจ้าที่น้องเล่าว่ามีหลายจงเลือกคัดนา จะแจ้งเอามาแบ่งทำบุญนา จงฝังทรัพย์กับผู้มีศีลเขาดีดพินมีสายจะได้เป็นทรัพย์ภายในไม่มีเสื่อมมีสูญนะ เสื่อมมีสูญมีสัตว์มีสื่อพูดกันไม่มีเถือ มีสาจะตกน้ำก็ไม่ไหล จะตกไฟ ก็ไม่ไหม้เอามากองไว้นอกกายนาประมาณมันไม่เหมาะ เขาเปรียบเอาไว้คลายพังหลุมแม่ดอกประทุม มาที่งามเหมาะเกิดชาติใหม่จะได้ติดมือแม่คนงาม มา ก็เขาลีบเม็ดเล็ก ที่เขากองลอง ดอกนาพระองค์เออ ละเนออยู่ลาน ไอเรื่องทำบุญละเนอทำทานมาสีก็บอกงามคำว่าน้องกระทำเนออยู่เลวา น้องหุงข้าวใส่บาทไม่ได้ขาดได้เกินกุศลเกิดเพลิดเพลินมาสุขใจบันไดแก้วใจบันไดแก้วโอธรรมาหากินเองก็หวังจะได้ต้มมา ได้แกง พระพี่ทำน้องก็ทำพระพี่ถามน้องก็ไทยจะเอาอะไร ไปไม่ได้เดี๋ยวเองก็แก่เดี๋ยวเองก็เฒ่า ว่าเพลงโคราชเข้าใจร้องหรือพี่อยากลอง ดูใจเราหรือพี่มีเรื่องให้ใจร้อนยังถอนใจ แรง มาพูดให้มันกันสามาตลอดเรื่องภรรยา ดอกนามาสีเออ ว่าสามี ตลอดทั้งกัลหาและเนื้อชาลีให้มันเลี้ยงมันดูเดชมตรูเมสายสมล ทั้งนาศีลนาธรรมทำไปตามหน้าที่แม่พ่อของพี่อย่าให้ท่านทุกอุณาทรทุกอุณาทรคนจรอนาถาแล้วอย่าทำนาทะนา นาเถยถ้ามีกษัตริย์เมืองไหน เขาชอบใจ ในตัวน้องอยากรวมแทนวิมานทองเป็นตัวเล่ตัวหนึ่ง พี่บุญน้อยไม่ค่อยได้อยู่ คอยอุ้มชูมัดสีเองใครเขาอยากได้ ก็ให้รีบเอาสะเจ้ามัดสี เออ ว่าไปน้องและเนอไปนุช ทำไมพี่พูดนา ดอกนาพระเวทเออพระพี่ เอ ยละเนอไปนาง พอคิ้วกองอนงนุชทำไมพี่พูดอย่างนั้นหรือสมเด็จพระเจ้าพี่จะหนีมัทสีนี่ไปไหน ระอาตัดละอารอนพระรอนหนีอารามหรือมัดสีนี่ได้ทำให้พี่เครื่องเรื่องอะไร เครื่องเรื่องอะไรรารุกราอารานเหมือนเขมรเรียกช้าง ระอาเลยตั้งแต่ก่อนร้อนชะไรไม่เห็นพี่ไป นอทางอื่นหรือรักพี่จางไม่ยังไม่ยืนได้พูดออกทั้งข้างทั้งเอว แต่ใจของนางแข็งดังศิลาหรือพี่เห็นว่า มัดสีเลวไม่น่าเอาหอกมายอกลงในใจมัดสิง เลย โอมเอ เราอ่านดูเราก็รู้ทราบดอกเรื่องในศาล เราไม่ให้นายศาลดอกนางามเออ เอย ว่านายเซ็ง ไม่พอเข้าพอออกให้รีบไปบอกกับพ่อเองเราปฏิบัติไม่ขาดสักอย่างดอกคำสั่งอยู่ในศาล ไม่ทำถอยทำโทษเราถึงว่าพ่อจะทำโทษปปีทุเรศจาพิโรธกเชนโทษมาทำทานโทษมาทำทานเรานั้นไม่ทำท่าเหมือนอย่างเขา